เฮ้ย นี่เราฝันไหมเหรอวะ
ฮะ
ฮะเราฝันเชื่อมกันหรือเปล่า
ฟันเหรอ เฮ้ยอินเตอร์
ตอนจบเราตายปะ
ใช่
เฮ้ย Inception มั้ยเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
Interstellar
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเราได้ไอเดียมาไอ้แปลมันก็ไล่ฆ่าเราปะไอ้ทอยแม่งตาย
เฮ้ย
เฮ้ยพอแล้วเราลงมาหาอะไรกินก่อนอย่าพูดถึงมันเลย
คาส้วมเลย
ไป
เดี๋ยวพ่อกูแบบจะฮ่องกงเลยครับ
ไม่ไม่ไม่พ่อกูไอ้สัส
ไปกินข้าว
อาอีสาน
เต็มไหมวิน วินมึงว่าเต็มไหม
โอ้โหบันได มึงไม่เกรงใจคนอ้วนเลย
ปิดไฟด้วยครับปิดไฟ
ไฟใช้ก่อนจะเข้ามุ้งนอนคิดถึงใบหน้า
มุงนอน
ว่าเดี๋ยวเฮ้
อุ้ย
ขอบคุณเกียรติทอยสำหรับอาหารมื้อนี้
ก็คุณ
เกียร์ทอง
ขอบคุณเสียทอย
ขอบคุณเกียรติทอย
เสียทอย
ซีหมอชื่อ
ข้าวอร่อย
เอาเอาเอาแห้งเออเอาหน่อย
สมลากาสมลาปาซอสมซอสม
สม
อิสลันไอ้เหี้ย
ลาสมสานาซอสมโซสมสาสมสาชดิน
ข้าวมึงอร่อยมากขอบคุณมาก
โอ้โห
เออข้าวมึงอร่อยมากเลี้ยงใช่ไหม
เดี๋ยว
ขอบคุณที่ช่วยเก็บโต๊ะ
ชูกา เนี่ยชูกา ชูกา
เราจะกลับเลยไหม
กลับกลับกลับไปกลับ
เฮ้ย
ไม่ต้องพูดเลยว่าทำตัวตาย โอ้ย
เฮ้ยเอาสครับเปล่าเขามีสครับเลยนะ ใครเปิด
กูกูกูเอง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 
ใครเปิด ใครเปิดเพลง
เฮ้ยไม่ตลก ไม่ตลกว่ะ
เฮ้ย
ชิบหายละ
ใครใครเข้าไปดูไหม
อีกแล้วเหรอเหมือนในฝันเลย
เฮ้ย เฮ้ยเทปไม่อยู่
แล้วมันเทปคนละเทปคนอัลบั้มด้วย
เฮ้ยมันเพลงโพลีแคททำไมเทปสครับอ่ะ
เออ
เฮ้ย
ลาบา
ไม่
มัน
นูน
ได้แล้ว
ไกลเกิน
ไม่ได้การละ
มีแต่เธอกับฉันวันนี้เท่านั้น อาจเป็น
เฮ้ย
จะ
อาจจะมาเฮ้ย
เฮ้ยตอนแรกจูมันอยู่ในนี้ไม่ใช่เหรอวะ
ผู้กำกับไม่กำกับ
เฮ้ยดิวโดหายไปไหนอะ อยู่ในปากทอยแล้วทอยอม
เฮ้ยหายไปไหนอ่ะ
มันหายไปไหนวะเพื่อน
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
อืม
เฮ้ย
เออมีรอยฉีกวะ
เฮ้ย เฮ้ย
เสียงอะไรอะ
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้ทอยเทปที่เล่นเนี่ยของ
ไม่ใช่
กู <laughs> ยังพูดไม่จบเลยอะ
เฮ้ย
ขอโทษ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 
หรือว่าผีมันโกรธที่เราไม่กลัว
เฮ้ย
แล้วนึงเออเออ
มันวะ
เออเป็นไม่ได้นะเว้ย
เออว่ะเออเป็นไปได้ว่ะ
เออ งั้น
เพราะตั้งแต่เข้าบ้านนี้มาเนี่ย
ว่าตาม ผีบ้านทอยถ้ามีจริงหลอกทอยเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่วิดีโอนะไอ้ตัดยายา
ขอโทษนะครับผมไม่ได้ตั้งใจตั้งใจครับไอ้ทอยคนเดียวเลยครับไอ้ทอยไอ้ทอยเลยครับ
เออยา
เฮ้ย
เฮ้ยใครปิดไฟ
เฮีย
เฮ้ย
อะไรวะ
ใครปิดไฟ
ไปดับสิไปดับ
ใครปิดไฟ เฮ้ยใครจับมือกูใครจับมือกู
โอ้โอ้เออเออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใครจะเอากู
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเอ้าหายไปไหนแล้วอ่ะไอ้ทอยดูดิเมื่อกี้ใครพูดมาอยู่นี่ไงอ่ะ
เฮ้ย
ไม่มีแล้วเนี่ย
หายไปแล้วโอ้โห หายไปได้ไงวะ
ไม่มีคนนี่หว่า
เฮ้ย
แล้วเมื่อกี้ใครวะ
ไอ้ตอนเชียนี่ใคร
เฮ้ย เฮ้ยหายไปไหนวะ
หายไปไหนแล้วอ่ะ
อืมกินผี กินผีแรงมาก
ไอ้กินสาบ
เฮ้ย กูว่าผีแม่งฟังเพย์บอยวะ
อืม
เชี่ยเชี่ย
ถึงพวกกูไม่เพย์บอยแต่พวกหมาพวกมึงคาที่
เฮ้ย
เราต้องนั่งสมาธิ อืม
พอ
ปอบเข้า
เฮ้ย เขาดูแล้วให้ดูดูหน่อย
โอ้โหดำมากเลยนี่ดำมาก
เฮ้ยมาแล้ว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 
กูว่าที่นี่แม่งไม่ใช่แล้ววะ
ให้
ไม่ใช่อะไรวะ
กลิ่นแม่งเหม็นๆแล้ววะ
ไอ้ทอยมึงทาโรออนมาปะเนี่ย
หรือใคร ใครไม่อาบน้ำวะ
เฮ้ยแต่กูว่ากินแบบนี้กลิ่นสาบผี
งั้นเราไปห้องดีกว่าไปห้องอื่นดีกว่าไป
Let's go let's go
ห้องอื่นดีกว่า อาจเป็นเพราะนั้นเธอได้เจอฉัน
กูได้เดินไปวันดีพ่อกูเลย
เฮ้ย
เฮ้ย แล้วใครแม่งเล่นบิววะ
ประตูปิดเองด้วย
มันผัดไทยประตูผี
กูว่าไม่ใช่แล้วอะเล็ก คุณจะเพิ่ม หรือคุณจะพอ
เมซุตโอซิล เฮ้ยเปิดไม่ได้เหรอ เฮ้ย ผมสัมผัสได้
ใครอยู่ใครอยู่ข้างในอ่ะใครอยู่ข้างในอ่ะ
ผมสัมผัสได้ถึงพลังงานวิญญาณชั่วร้าย น่าจะชื่อเป็นตัวอักษรสุดท้ายของภาษาอังกฤษ
โอ้ย
เฮ้ย
เฮียเปิดได้แล้ววะ
ไปไปสำรวจกันเถอะ
เฮ้ยเปิดไฟก่อน
ห้องนี้มันมีอะไร
ไฟไฟเปิดไม่ติดว่ะ
ผมสัมผัสได้ถึงกลิ่นสาบผี
โอ้โหมันก็จะมันจะเข่าเลยนะ เฮ้ย
เฮียตรงนี้มันนูนๆวะ
เฮ้ยตรงนี้ผม เคยเห็น
กูชีสไลด์กูชีสไลด์กูชีสไลด์
ผู้ชายสองคนขย่มตูดกัน
ใช่ไหม
ผมรู้สึกได้
เฮีย กูว่าเราลองไปดูห้องน้ำไหม เฮีย
เฮ้ยใครเห็นอะไรแวบๆไหม ดำๆ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ย
ใช่อาจจะไปเซ
ชิมิมา
ไอ้
มึง
ชิเต้
ทอยรีบเข้ามาเร็วทอย
หายไม่เห็นกูหรอก เฮ้ยอุ้ย
งั้นเราไปสำรวจห้องน้ำกันเถอะ เออ คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับพี่แจ๊คเฮ้ยตัวอะไรวะเฮียเฮ้ยไปไปไปเถอะไปเถอะ
เล็กเราเราอย่าอยู่เลย
ปิดประตูปิดประตู เฮ้ยเฮีย ไอเชิญกับไอทอยหายไปไหนวะ
ว่าเราต้อง เราต้องสู้กับผีวะ
สู้กับผีแล้ว ไปไปเอาปืนกัน
เฮ้ยแม่งมีปืนว่ะ เด็ก พร้อมยัง
ไป กระสุนพิสมัย
เฮ้ย ไอ้เชิญมา
เฮ้ยแล้ว ตัวไหนผีตัวไหนคนเหมือนกันชิบหายเลย
เฮ้ย
ขอถามคำถามหน่อย มึงชื่ออะไร
ไก่
ไก่สัตว์บอก
แล้วมึงชื่ออะไร
ชื่อไก่ไก่ก็ได้
เฮ้ยไอ้กินนี่มั่วยิงแม่งเลย
กูให้มึงเป่าที
มึงลุกมามึงลุกมา มึงลุกมา เร็ว
เอา
มึงลุกมาให้เพื่อนตาย
แม่งบทบททดสอบสุดท้าย
มาเดินมาเดินมา
มึงลุกมา ลุกมา
ไง
พูดเลยมาพูดเลย
มาทั้งคู่เลย
มึงเข้าไป มึงเข้าไป
มีอะไรจะสารภาพ
ที่ผมเอาไปไม่ใช่สิบเม็ดครับมันแค่สองเม็ด
จอร์ดี้มือปราบมาเว้ย
แล้ว ไอ้สูมีอะไรจะสารภาพ
ว่าเราต้องมีบททดสอบอ่ะ
กิน
กินผีก็กินคนอ่ะ
พ่อมา
เอาเอาคนแรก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 
คนแรกมา
ไปผู้เข้าแข่งขันคนที่หนึ่ง
ไม่ ไม่มึงมึงพ่อก่อน
มึงมา
บอกจ้องตาแล้วพ่อ เฮ้ย
คนนี้ต่อ
คนนี้นะ
คนนี้ต่อ
เออถอยเอาเต็มเต็มไป
ฮ่า
โอ้โหยิงไป
I'm actually the fucking ghost.
มึงใช้ยากกูทำอะไร
เฮ้ยกางเกงในลายนี้ เฮ้ยตูดแบบนี้กูว่าใช่เลยหรือว่านี่คือไอ้ทอยวะ
ไอ้ทอยกูมาถึงแล้วเนี่ยไอ้ทอย เอ้าชิโขแม่งก็ไม่ติด
เฮ้ยกางเกงในลายนี้ เฮ้ยนิ่งๆ ขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจลบหลู่ครับไอ้ทอยคนเดียวเลยครับขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมไฟดับ
ทำไมไฟดับ
ทำไมไฟดับ
เฮ้ย
ทำไมเดินไฟดับ
นนทนนท์หาจากได้ไง
เฮ้ยใครจับมือกูใครจับมือกูใครจับมือกูเฮ้ย
เฮ้ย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 นั่น
เห็นผีเต็มๆเลย
ผีผีมันอยู่ไอ้ผีโดนกัน
ขำเลยอะไรวะ
ครับครับ
เฮ้ย อิ่มเฮ้ย
เฮ้ยจ้องจ้องไหนลองจ้องให้กูดูดิ
ไม่อันเนี้ย
มอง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 
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
ไม่ถ้าคนที่เป็นคนมองมันควรจะเป็นผีเว้ยเพราะมันจะได้ความน่าลึกลับ
ฮะ
Happy birthday
เฮ้ย
เค้กแตงโมไอ้เหี้ย